เราจะสังเกตได้อย่างไรว่าแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืชเรามาดูใบของต้นพืชด้านบนกันก่อนครับ ใบลายๆแบบนี้นะครับแมลงศัตรูพืชเข้ารบกวนแน่นอน เรามาดูใต้ใบพืชครับเห็นไหมครับเพลี้ยเต็มใบพืชแบบนี้เลยครับ แสดงว่าโดนเพลี้ยและมดเข้าทำลายนะครับเมื่อเป็นแบบนี้เราจะต้องทำน้ำยาหรือไปซื้อน้ำยามากำจัดนะครับ สมุนไพรในเมืองไทยหลายๆชนิดมีฤทธิ์ในการป้องกันไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ความขมความเปรี้ยวความเผ็ดร้อนที่มีอยู่ในสมุนไพรซึ่งในเมืองไทยมีจำนวนมากเลยครับที่สามารถไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทยp.channelจะมาแนะนำสูตรสมุนไพรไล่แมลงที่ต้นพืชโดยที่เราไม่ต้องหาเลยครับแต่เรามีใช้ภายในครัวเรือนอยู่เป็นประจำครับ สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทยp.channelนะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชจากของใกล้ตัวอย่างสิ่งนี้ครับฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรซึ่งมีรสขมเป็นสมุนไพรที่เราใช้อยู่เป็นประจำในการลดไข้นะครับถ้าใครเป็นไข้เมื่อกินฟ้าทลายโจรเข้าไปแล้วนะครับไข้หรือว่าอาการไข้จะหายในทันทีเลยครับเดี๋ยวตามมาดูสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจรนำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชทำอย่างไรและใช้อย่างไรตามมาดูกันเลยครับ ฟ้าทลายโจรเม็ดแบบนี้นะครับหรือว่าฟ้าทลายโจรแคปซูลแบบนี้เรามีไว้ติดบ้านไม่เสียหลายนะครับถ้าเราเป็นไข้เรานำมากินแล้วลดไข้แก้ปวดได้ดีมากเลยครับฟ้าทลายโจรแบบนี้นะครับมีฤทธิ์ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในฟ้าทลายโจรจะมีสารหลายๆชนิดเหมาะแก่การไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับและยังมีรสขมครับเราจะใช้แค่เพียง1แคปซูลเท่านั้นครับ เพียง1แคปซูลก็ไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชรวมทั้งป้องกันมดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากโดยขั้นตอนแรกเราจะเตรียมภาชนะและใส่น้ำเปล่าไปประมาณ1ลิตรครับ และเรามาใช้ฟ้าทลายโจรเพียง1แคปซูลเท่านั้นครับเทลงไปผสมกันเลยครับ เราจะมาใช้ตัวช่วยเป็นสารจับใบคือน้ำยาล้างจานครับเราจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณ1ช้อนชาครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แล้วเทใส่ถังฉีดพ่นเลยครับ สำหรับน้ำยาในการไล่ป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างฟ้าทลายโจรถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับเราเก็บไว้ในร่มใช้ได้จนหมดไม่มีการเสียเลยครับเดี๋ยวเราจะนำน้ำยาตัวนี้นะครับไปทำการป้องกันแมลงศัตรูพืชไล่มดแมลงศัตรูพืชอย่างเช่นมดเพลี้ยหนอนแมลงทุกชนิดจะห่างไกลจากต้นพืชจากน้ำยาฟ้าทลายโจรเลยครับกำจัดดีมากเลยครับ มาดูกันสิครับต้นพืชเสียหายขนาดนี้เพลี้ยมดเข้าทำลาย เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟลายแดงเพลี้ยแป้งส่วนมากจะเข้าทำลายต้นมะเขือเป็นวงกว้างดูสิครับ ต้นมะเขือต้นนี้นะครับเสียหายเป็นวงกว้างและเสียหายจำนวนมากเลยครับ ในการป้องกันและกำจัดเพลี้ยกำจัดมดนะครับถ้าเราใช้น้ำยาสูตรนี้จากสมุนไพรใกล้ตัวอย่างฟ้าทลายโจรฉีดพ่นอยู่เป็นประจำนะครับ จะได้ผลดีมากเลยครับป้องกันไล่และกำจัดมดเพลี้ยได้อย่างไวเลยครับลองนำมาใช้กันดูได้ครับเห็นเพลี้ยไหมครับ เพลี้ยพวกนี้นะครับเมื่อเกาะกินใบของต้นพืชนานๆจะทำให้ต้นพืชเฉาตายได้ครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ในใต้คลิปทางช่องวิถีไทยp.channel ได้นะครับเห็นไหมครับ ทั่วใบพืชเลยครับ เป็นแทบทุกใบเลยครับ เห็นไหมครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ในการฉีดพ่นน้ำยาตัวนี้นะครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดีและใช้ทุกๆ 2-3 วันในระหว่างการระบาดของแมลงศัตรูพืชและการป้องกันนะครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในการป้องกันมดแมลงศัตรูพืชมดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับที่เข้าทำลายต้นพืชนะครับลองใช้น้ำยาสูตรฟ้าทลายโจรฉีดพ่นไปที่ต้นพืชอยู่เป็นประจำเลยครับ ได้ผลดีมากลองทำใช้กันดูได้เลยครับ ถ้ามดแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืชทั่วทั้งต้นนะครับเราก็ต้องฉีดพ่นน้ำยาตัวนี้นะครับทั่วต้นพืชนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทยp.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ครับผมนำสมุนไพรใกล้ตัวมาทำน้ำยาในการไล่ป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชต้นพืชนะครับฟ้าทลายโจรมีฤทธิ์ในการป้องกันกำจัดและไล่มดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากเลยครับลองนำมาใช้กันดูได้เลยครับ อย่าปล่อยให้ต้นพืชเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าปล่อยให้ต้นพืชเป็นแบบนี้ อีกหน่อยต้นพืชเราจะเฉาตายครับ